แง้ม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 
เอาเฮาเอาละเอาเอาเฮาเอา
แง้ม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 
เอายัง
แมงตับเต่าละออกลูกทางหัวข่อยนี่บ่ได้ตัวข่อยคือวือผู้เก่า
โอ้ยเป็นอย่างมากอดข่อยแล้วบ่นี้เนาะ
ป้าดมาเป็นผู้ใด
เป็นไผล่ะ
สวัสดีค่ะออ
เป็นอย่าง
สวัสดีค่ะ
อุ๋งอิ๋ง ป้ามีหลานมาใส่เสียสีเป็นตะกินแซ่บทะลูก
เป็นไหนยังหวางสั่น
อ่ะพี่น้องเบิ่งเด้อปีหนึ่งปีกว่าแล้วต้องมาอยู่สาวหน่อยลูกข่อยมันสิใหญ่ไปกว่านี้บ่อีหลาคือว่าใหญ่ขึ้นกว่าเก่าในลูก
ใหญ่ยังได้ล่ะกินอยู่มันว่าใหญ่ให้เนาะ
มืออื่นบอกพ่อโจ
ว่า
พาไปตัดผ่าตัดเสริมขาให้มันนี่แหล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ใส่สดมามันใส่สดนี่12 นิ้วพุ่นน่ะ
อี
อีเว้ยมึงก็ว่าบาปเพื่อนเนาะ
อันนี้
แต่ทำไมอีคักอีแน่แท้
นี่มัน30 กว่าปีแล้วมันได้ซ้ำนี่นึงนี่น้องเขา10 กว่าปีนึงนี่
30 กว่าปีจังไหน
นะ
มันของเขาศูนย์เล็กๆด้วยนี่
ไม่อย่าง
จับรวดว่าขั้นหรอกล่ะ
อย่าเบารู้อย่าเบารู้
ว่าเป็นธรรมดามาพี่
อย่าเบารู้
มึงสิไปใส่มึงเคยรำเจ้านางเอกว่าเดี๋ยวนี้
ญาติดีด้วยนะญาติดีด้วยนะ
ว่าอย่าตื่นอายอายมาอยู่ทำไม
ไอ้ท่านที่นั่นเขาก็แม่มันอีกคนน่ะ
แต่รู้จักว่าเขาเท่าอยู่กันยังจะไปซ้ำเติมเขาไล่บอกปอบเป็นกระเทาอีหลี
อย่างล่ะ
อีหลา
แต่งหนาจ้ะ
ไอ้จังซี่ออกมายิ้มให้พี่น้องเดินไปใกล้ๆแล้วยิ้มให้พี่น้องมาอุ้งอิงมาดูรอยยิ้ม
รอยยิ้มถ้าอุ้งอิงเจอถ้าอุ้งอิงเจอรอยยิ้มนี้อุ้งอิงจะกลับหรือเปล่า
ยิ้มแบบมีความสุขยิ้มแบบมีความสุข
ที่แบบนี้ความสุข
ว้าย
มาเว้เดี๋ยวจ้ะ
ร้องไห้แบบผิดหวัง
ไอ้แบบนี้ความสุข
ไห้แบบว่าไห้แบบมีความสุข
ไอ้บ้านญาติเขาอยู่ที่นี่ความสุข
เรายิ้มแบบดีใจมากๆเลย เสียใจเพราะอกหัก ดีใจมากๆหัวเราะแบบ
ดีใจ
เสียใจแบบสุดซึ้งในชีวิต
เฮ้ยจะมันตีแล้วค่ะ
ปนันว่าเป็นดาราหากินคนเอ้ย
เอ๊ะเป็นอะไรจะไหนนี่
ตีบทแตกทุกบทบทโศกบทยิ้มตีแตกปัดเลยพะนะมึงยิ้มของไหนยิ้มของเอาให้ปะเนี่ย
โอ้ยหน้าเดียว
หน้าเดียวเมดเลยบัดที่นี่
ที่มึงไก่กูได้กูกัดมึงเนี่ย
เอาอย่างกัดเอาอย่างกัด
เอาเนี่ย
เดี๋ยวอันเห็นไปถามมึงเจ้าได้ต่ออันคนผู้ดีผู้งามบอกว่ามึงเจ้าผู้มาไทยอันมึงเจ้าที่ไทยซ้ำนี่ดี
เอาคนสามคนมายืนร่วมกันมัน
เอายืนยืนยืนหลานเอาแถวมันอยู่ถือไปตา
เอาจังซี่ได้บ่
ว่า
รอบ่รอให้พี่น้องตัดสิน
ปานนั้นผมก็มั่นใจเลยเนี่ย
ง่ายเพราะมันใจผู้ใดนี่
อีหลีเนี่ย พี่น้องตัดสินแล้วว่า เจ้าก็รอเด็กต้องเสียใจป่ะ เอาไปให้พี่น้องตัดสินไงได้มาเนาะ
เออ
ว่าอย่าต้องเสียใจ
เดี๋ยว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 ถามเนี่ย เห็นนี่หยังก็ลูก
ผู้ใด
โอ้ยหนูสิถามว่าคือบ่แต่งหน้ามื้อนี้จ้ะ
ลาเอ้ย
ลาเอ้ย
จะเกิดไปแจ้งใส่วางไหนหนามันหักไปเบิด
เดี๋ยวมือรุ่นเสียอุ้งอิงเป็นผู้แต่งให้หรอ
อุ้ยยาต่อ
เอาสมมติว่าแต่งอุ้งอิงเสียวคิ้วไปใส่เอา
พยานเอ้ยกับวันมาอยู่
มาเบิ่งเสียวคิ้วไปใส่เอา
เอาคิ้วไว้ใส่
เอาคิ้วไว้ใต้ตาเนาะ
เอาสิภาพหนังนี่พักหน้าภาพหน้าเพิ่นเบิ่ง ภาพหน้าให้น้องเบิ่งกัน
เอาเดี๋ยวจะสิ น้องเพิ่งอายุ16 17 ปี
อะไรพอดีพอดี
นั่นล่ะเอาสมมติว่าจีบอุ้งอิงมันว่า เรายิ้มแบบ
ไป
เรายิ้มแบบไปเดียวกัน
อย่าพยศ
นะ
ลูกคอยสั้นแหละ
สมมติ
สมมติหลังสมมติหลัง
เรายิ้มแบบกระลิ้มกระเหลี่ยแบบ
ไม่ละไม่ใกล้
แบบโอ้ยอย่าไว้อายตอนเผาแม่เขาอีก
เฮ้ยจะใส่ยำเข้ามาเถ่าเลยผม
ว่าเกิดก้อนแม่เขาอีกดีเนาะ
เก็บปวดอยู่ได้อยู่
ตากระลิ้มกระเหลี่ยแบบตาสมตาหวาน
สมตะวันไป หวานแต่ว่าตาเนาะ
ยิ้มใส่สาวๆแบบวัยสักเท่าเดียวกันแบบ16 ปี
โอ้ยหนูว่าแม่
หันหน้าเบิ่งพระเอก
ยิ้มแบบวัยเดียวกันแบบ15 16
โอ้ แบบพบรักครั้งแรก
แบบพบรักครั้งแรก ยิ้มแบบวัยสูงวัยขึ้นมาหน่อย
เอาละละ
ไม่ยัง
เอาละพี่ กูยันแต่สมมติว่าพระเอกกับนางเอกได้กัน
ดูรอยยิ้มว่าคนเราวัยมันจะแตกต่างกันแบบไหน เรามายิ้มแบบอายุสัก
ลูกไปมันสตันแล้ว
วัยรุ่นขึ้นมาจะหน่อยหนึ่งมันว่า18แล้วเอาสัก40 ปีเอายิ้มแบบ40 ปีแล้วมักสาวสักหน่อยมักสาวสักหน่อย40 ปี โอ้ยิ้มแบบ มักสาวสักหน่อยเลยเดี๋ยวที่นี่
ยิ้มเห็นฟัน
มุดไหล
ยิ้มเห็นฟัน
มุดไหลมรดกไหลมิทีเป็นรอยไหลพัดไหล ยังไงเราก็ต้องได้สาวคนนี้แน่นอนยิ้มแบบอายุ90 ปีเอา
โอ้ย
ยิ้มแบบ120 ปีไปเลยเอา
เออออกคอมายิ้มเด้อ
เออหัวหน้าเนี่ยนี่พี่เอ้ยให้เกียรติเพื่อนหัวหน้าเนี่ยน่ะ
เออกูก็ตั้งว่าเขาไปชุ่มอยู่ กูบ้ามือแรกเนี่ย
ยิ้มแบบนั้นไหมยิ้มให้เขาเบิ่งเนี่ย แบบเมียมึงเลยผัวไม่ไอ้
แบบอีแกงแรงน้ำเบาเนี่ย
จ๋า
ยิ้มไม่เห็นแขวเลยจ้ะ
สัญญาอะไรลูกเลย
มันเป็นไผ
ฮะ
มันเป็นไผ
ไผ่
กูเนี่ยเป็นไผอะ
กีฬา
ใช้ยิ้มให้เพิ่นเห็นเนี่ย เบิ่งยิ้มให้เพิ่นเห็นแน่ว่าทั้งบ้านน่ะเพิ่นสิเห็นบ่ว่าเห็นเขียวบ่
โอ้ ย อายก็ยิ้มเหมือนกันท่ากันหา
โอ้ยวาย
นี่ยิ้มสินี่
ยิ้มมีแขวมันเหนือ ยิ้มแบบว่ามีแขวกูยิ้มได้อยู่
แต่ว่าสิคักว่าคักแต่ว่าสิผู้ให้ว่าผู้ให้
เนี่ย
ตั้งแต่แขวกับว่าลึงปาก โลนออกเบิดใส่เหลียกไก่เด็กกับเบิ้งแน่
อยากโอ้ย
ตัดข้อมันเลยเนาะ
เวอร์
เอ้ย
จังไรจังกล้าจบนี่
เอาเป็นอย่าง
ขันฟ้าบ่ห้อง ปวดบ่มานี่บ่มีออก
ว่าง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 
เออเริ่มเข้ายานเริ่มลึงกันแล้วเว้ย
ลืมแล้วลืมแล้ว
จับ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 
เฮ้ย เอาเขาสีลึงเนี่ยไปเนี่ยเขาแชร์
มาได้คนนั้น
โอ้ยตื่นเขาตี
ว่าเขาปีน
ว่าคนมีวาสนาเนี่ยนี่พยศ
จะได้ว่า
หันหลังไปลูกพีปุ่นผมเกิดไก่กระงอนมับ
เนี่ยจะว่ามีวาสนาเถอะ
เออ
ตั้งแต่มาอยู่น้ำไข่เนี่ยข่อยโชคไรเลย
โชคไรแล้วใด
โอ้ยเมื่อคืนเนี่ยข่อยฝันดีๆข่อยยังบ่ถึงเลขอ่ะนะ
ฝันว่าจังไหน
ข่อยฝันว่าสร้างกินบักนี้
เอามันก็ไปเรียนธรรมศาสตร์
เรียนธรรมศาสตร์ด้วยล่ะ
เลขมันออก64เนี่ยข่อย เสียดายไรมันช่วยมันมาเดียวเนี่ย
เอาช่วยแนวไหนเอาเจ้าจะวางสัตว์
ผู้ว่าเราคนตีวางเลย
ตีไว้ไหน
สร้างกะซี
ซี
บักมีก็หก
เออ
มันเป็นน้ำบักอันนี้มาอยู่น้ำข่อยอ่ะนะ
เออเอาเป็นน้ำมันหย่อนหนัง
เขาก็ได้ซื้อ สมัย
มังเงือ
สวยอีเลย
สร้างซี่บอกมีหกหาใส่พอบ่เห็นไหม
แม่ยังทราบลาบแค่แบบนี้
เคยเห็นบ่
เมื่อกูทราบลาบแค่นี้เนี่ย
ผมก็เคยเห็นกล้องติ
ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ผมว่ามีวัคซีนฉีดให้เพิ่นเล่น
บอกยังแต่เจ้ายกขึ้นนะ ว่ามันเป็นเอาให้
เขาจะบ่ได้ให้
เห็นว่าเวลาเพิ่นติดเพิ่น20ยับขึ้นบ่เอา
เออเออ
อันนี้เพิ่นเอาให้เอาในโทรศัพท์
ว่าเนี่ย พระเจ้าถ่ายคลิปพี่น้องสังเกตด้วยค่ะคนผู้นี้ บางคนมาถามมาได้มาแต่ใส
จ้า
แขวบางร้านไปใส่เอา
ไม่พวกได้เวอร์
สังเกตได้ขนาดหูออกนี่แนวแนวเดียวเลย
ไม่ยัง
ปลาไหล
อะไรกับอะไรไฟฟ้าดอก
อุ้ยมีว่าลูกกูอยู่กับเธอ
อุ้ยผัวกับเมียหยอกกัน อู้แต่งตัวเห็นผัว
แม่มึง
แม่แบบ
ผัวกับเมียหยอกกันทีนี้โอ้ยกูอยากเห็นเนี่ยมันโค้มกันเนี่ยเนาะ
เอาโค้งกันให้เบิ่งได้ละ
นะ
แม่ขี่ข้ากับเขียบแอะ
ไง
ยากบ่
ว่าแต่งตัวขึ้นสิไปเกี่ยวหยายว่าแต่บอกปอบมึง
วิเพย์บอยนี่เพย์บอยนี่
ไม่ยัง
เพย์บอย
เพย์บอย ว่ากูอยากเห็นท่าเต้นมันเนี่ย
โจ้
เอาลูกเกิดมามึงเดี๋ยวขึ้นไปอย่าง
ดนตรีมาไหน เอ้า
ดาวจังไหนกับบ้านหลุดดาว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 จังไหนกับบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวรู้แล้ว อีนี่มานี่มึง
เอออีนั่นเป็นโคโยตี
อ่ะอันน่ะมาพูด มาเนี่ยเอ๊บ
ดังๆพี่น้อง
เอาก็
สาวนะ
อุ้ย
โอ้ยน่าคือว่าเข่าเนาะ
แค่คิดก็ผิดหวังแล้ว
มันบ่แม่นอันโกบกับนั่นเซิงกันดอก
ไม่ยัง
เบิ่งว่าหันกูว่ามันลิงขี่บังไฟ
อย่าว่าดูแล้วเราขึ้นมามันยากไงเด้
บ่ขึ้นมาหรอก
ยัง
เมื่อวานเสียบังไฟ
มือนี้เด้
เมื่อนี้เสียเลขเศร้า
นะ
เมื่อวานเสียบังไฟมือนี้เสียเหล็ก
วันนี้ศิลปินนะครับมีศิลปินมามากมาย
ศิลปินหลากหลาย
พี่น้องซื้อของมาในกลุ่มปิดได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ซื้อ
ผู้พี่เท่าเริ่มจาก
หนึ่งวัน1 วัน 99 บาทนะครับถ้า3วัน200เท่าไหร่นะพี่ป๊อก260หรือจะเป็นเหมาเหมานะครับ6วันไปเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
6 วันจะบาทครับ
400
499 บาท
499 บาท
อุ้ยมาถือค่าแขก
เอ้าบ่ถือจะไปใส่น้อง
พี่น้อง
ว่าจะได้เบิ้งสารเพชรมันแพงนี่ราคาว่ามันหน่อยๆนี่
เออ
นะ
ปานนี้ซื้อเบิ้งแค่ขึ้นละ99 บาทโอ้
สามารถเบิ่งย้อนหลังได้อีก
สามารถเบิ้งย้อนหลังได้อีก
จ้า
แน่น
ว่าเป็นธรรมดา
เออ
คุ้มค่า
เขากับมีของแปลกไม่เบิ่งอีกต่างหาก
เอาเนี่ยของแปลก
ทันนี้หมูขึ้นจากโพ้นมานั่น
โอ้ย
มึงนั่นแหละเออ
วันนี้จะมีเพลงอะไรมาร้องให้พี่น้องฟัง
เอาที่ซี่ครับเราย้อนอดีตดีกว่า
นะ
ย้อนอดีต
ย้อนอดีต
ครับ
เมื่อยุคปี 90
เออมาแต่ใส่ละบาดเนี่ย
ว่าแล้วเดี๋ยวเบาถึงเดี๋ยวเบาถึง
ตื่นพาย โอ้โหพี่เมฆขึ้นมาจะไหนบาทเนี่ย
แม่เนี่ย
บ้านเมีย